ในตอนนั้นทำให้เขาอึ้งและตกใจโดยเขา
ไหนไหนไหนเอาไก่ไหมพ่อดิ
พยายามปีนกลับลงมาแต่
เอาไก่ไปพ่อ
อันนี้เรา
ก็ไม่เป็นผลแถมยังทำให้
เออเอาไก่ไปพ่อ
เอาไก่มาไก่มา
สถานการณ์แย่ไปกว่าเดิม
อันนี้เนี่ยเนี่ยไก่เอาไก่ไปพ่อเร็ว
เวลาผ่านไปนาน
นี่นี่มาเลย
จึงทำให้ฝน
เร็ว
เอาไปแม่เอาไปแม่
ตกหนัก
เอาไหมแม่เร็วไก่เอาไก่ไหมแม่
และก็เป็นผลดีเมื่อมีน้ำที่เพิ่มขึ้นมาจากล่างหน้าผา
เอาไก่ไหมแม่เร็ว
และนั่น
เอาไก่ไหมแม่เร็ว
ก็เป็นสิ่งที่ตัดสินใจให้พระเอกโดดลงไปเพื่อที่จะเอาตัวรอด
เร็วเร็ว เร็ว
เคดาได้ตื่นขึ้นมาในรอบที่สองและพบว่าตัวเองอยู่บนกลางเขา
เอาไก่ไหมแม่ เอาไหม
เขาพยายามหาน้ำกินจนตั้งสติได้
มาเอาไก่กันเนี่ยเนี่ยไก่เนี่ย
และเดินทางไปบนหน้าผาอีกครั้งหนึ่ง
เร็ว
แต่พอไปถึงก็พบกับความผิดหวังเพราะพ่อของ
มา มาเอาไก่
เอาไหมแม่เร็ว
เขาคิดว่าตายไปแล้ว
เอาไปแม่
เอาไหมแม่เร็ว
ไปแม่ จะร้องทำไมเอาไปแม่
ร้องทำไมลูกเอามาดิ
และเดินทางต่อเวลาผ่านไปจนมืดทำให้เขาต้องหาที่ปลอดภัยเพื่อใช้พัก
เอาไหมแม่เร็ว กลับมา เอาไหมแม่
ไปครับไปแม่
พอรุ่งเช้าในขณะที่
เร็ว ไก่
นี่นี่
เขากำลังนั่งรอความตายอยู่
เอาไก่ไหมแม่
ก็มีฝูงหมาป่าเข้ามาล้อมเขาไว้
ไปเอาไก่ไหมแม่ก่อน เร็ว
และทำการเข้าโจมตีพระเอก
ไปเอาไก่ไหมแม่
นั่นทำให้พระเอกขวัญเสีย
อืม ข้าไปข้าไปแม่
และแทงหมาไปหนึ่งตัว
เอาไหมแม่เร็ว
เร็ว
สุดท้ายเขาสามารถหนีรอดจากฝูงหมาป่าได้ด้วยการปีนขึ้นต้นไม้
ทำไมตัวร้อนเนี่ย
วันถัดมาฝูงหมาป่าได้หนีไปแล้ว แต่เหลือตัวหนึ่งที่พระเอกแทงและมันยังไม่ตาย
เอามา เอามาไก่อ่ะ
เคดา จึงตัดสินใจพามันไปด้วย
อยากได้ไก่อ่ะเอออยากได้ไก่อยากได้ไก่
โดยพระเอกพามันไปพักหน้าถ้ำ
อ่ะ
ออนไงออนก่อนออนก่อน
และหวังสร้างความอบอุ่น
อยากได้ไก่